ดีจ้าพ้อกันอีกแล้วกับสาวทุ่งกุลาวันนี้พามาหยังมากินหยังวะติ มาม่ามาเลจ้ะ มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก เผ็ดอีหลีบ่ สิกินได้บ่ มามากินนำกันนะจ้ะครั้งแรกเด้นี่ สั่งไปประมาณสองสามเดือน ถึงสิได้ สั่งอยู่เซเว่นจ้ะ ได้มาสองกล่องแต่ว่า กินกล่องเดียวกันย้านเขาว่ามันเผ็ดแฮง กินมีแต่บักพริกจ้ะ มามาจ้ะมากินนำกัน คือมื่นแท้ ก่อนสิกินกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ามามา กินได้บ่ เขาว่ามันเผ็ดมาก เผ็ดอยู่จ้ะ เผ็ดกว่าเกาหลี เผ็ดกว่ามาม่าเกาหลี ป๊าด อืม มันแสบคอ เผ็ดแต่ว่าก็กินได้อยู่จ้ะ แต่ถ้าบ่มีบักแตงนี่ก็ ก็ได้อยู่ อืม ไข่ต้มสองกล่องแล้วจ้ะ หมดล่ะ เผ็ดประมาณ โอ๊ยน้ำตาสิไหล กินน้ำอะมันเผ็ดไหม คือไห้ น้ำตาแดง ว้าเผ็ดอีหลี ขอบอกว่าเผ็ดมาก โอเคจ้า พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบอกคลิปนี้เผ็ดมาก ไปละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ